เป็นนักเรียนเตรียม
หลานชาย
ค่ะ <giggles> มาดีใจ
ก็บอกให้
มายังตาดีอยู่เลย
ตาดีก็จ้อง
<chuckles>
แล้วชัดด้วย ชัดมากชัดแบบไหนวะ ชัดแบบ ลูกไหน
ของหนูไปแล้วของหนูใช่ค่ะ เจออยู่เหมือนกันค่ะ ใช่ค่ะ
ใกล้ๆกัน
แถวหน้าเลยค่ะ
แถวหน้าลูกหลานชาย
ค่ะ
สูงนะ
ค่ะ
แม่เตี้ย
<chuckles> ลูกชายสูงมากก็สูงตัวใหญ่อยู่ค่ะ เหมือนป้าเขาค่ะ
เสียดายจังเลย
สีแดงก็สวยมากเลยสวยทุกสี
จบการศึกษาจากโรงเรียนตำรวจทหารเรือที่3เป็นผู้บังคับกองร้อยสนามที่2ครับ
ไม่กลับมาแล้ว
มาแล้ว